EP 2358 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4317/2567 พนักงานอัยการจังหวัด สมุทรสาคร โจทก์ นายหมอม้า จำเลย โจทก์ฟ้อง และแก้ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 335 336 ทวิ กับให้จำเลยคืน หรือใช้ราคาทรัพย์ ที่ยังไม่ได้คืน 63,000 บาทแก่ผู้เสียหาย จำเลย ให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 334 ประกอบมาตรา 336 ทวิ จำคุก 1 ปี 6 เดือน ทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 ให้1 ใน 3 คงจำคุก 1 ปี กับให้จำเลยคืนถังใส่น้ำ กับตู้เย็นของกลางแก่ผู้เสียหาย หากคืนไม่ได้ ให้ใช้ราคาทรัพย์ดังกล่าว 33,000 บาทแก่ผู้เสียหาย ข้อหาและคำขออื่นนอกจากนี้ให้ยก จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 7 พิพากษาแก้เป็นว่า ให้ยกฟ้องทั้งหมด วงเล็บ ที่ถูก ต้องพิพากษาแก้เป็นว่า ให้ยกฟ้อง โจทก์ ข้อ 1 กอไก่เสียด้วย นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น โจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ ไม่โต้แย้งกันในชั้นฎีการับฟังเป็นยุติว่า ว่าที่ร้อยตรี วุฒิชัยผู้เสียหาย เป็นเจ้าของกิจการโรงหล่อทองเหลืองและ เคาะพ่น สีรถยนต์ จำเลยเคยเป็นลูกจ้างผู้เสียหาย ในวันเวลาและสถานที่เกิดเหตุตามฟ้อง จำเลย นำรถบรรทุกไปขนถัง ใส่น้ำสแตนเลสขนาด 1,000 ลิตรราคา 15,000 บาท และตู้เย็นยี่ห้อ อิเล็กโทรลักขนาด 11 คิว ราคา 18,000 บาทของผู้เสียหายไป สำหรับความผิดฐาน ลักทรัพย์ในเคหสถาน โดยใช้ยานพาหนะตามฟ้องข้อ 1 ขอไข่ ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง โจทก์ไม่อุทธรณ์ จึงยุติไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่า จำเลย กระทำความผิดตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น หรือไม่ โดยโจทก์ฎีกาว่า ผู้เสียหายเบิกความยืนยันว่าไม่ได้ยกถังใส่น้ำและตู้เย็นตามฟ้อง ให้แก่จำเลย การที่จำเลยเอาทรัพย์ดังกล่าวไป ย่อมฟังได้ว่า จำเลย กระทำความผิดฐานลักทรัพย์นั้นเห็นว่า ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 1 อนุ 1 นิยามศัพท์คำว่าทุจริต หมายความว่า ผู้แสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้ โดยชอบด้วยกฎหมาย สำหรับตนเอง หรือผู้อื่น และคำว่าโดยทุจริต เป็นเจตนาพิเศษ อันเป็นองค์ประกอบของความผิดประการหนึ่งที่ ผู้กระทำความผิดฐานลักทรัพย์จะต้องมี แม้ผู้กระทำจะมีเจตนาเอาทรัพย์ของผู้อื่นไป ซึ่ง เป็นเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 แต่หากขาด เจตนาทุจริต การกระทำของผู้นั้น ย่อมไม่เป็นความผิดฐานลักทรัพย์ คดีนี้ ข้อเท็จจริงได้ความ จากคำเบิกความของนายอนุพันธ์บุตรผู้เสียหาย และ ประจักษ์พยานโจทก์ว่า จำเลย เข้าไปเอาถังใส่น้ำสแตนเลสและตู้เย็นตามฟ้อง พร้อมกับของใช้ส่วนตัวของจำเลย ขนขึ้นรถบรรทุกขนาดใหญ่ ซึ่งจอดอยู่หน้าโรงงานที่เกิดเหตุ โดยเปิดเผย ในเวลากลางวันต่อหน้าพยาน โดยก่อนที่จะ เอาไปจำเลยแจ้งแก่พยานว่า ผู้เสียหายยกทรัพย์ดังกล่าว ให้แก่จำเลยแล้ว พยาน ไม่ได้ติดใจอะไร จึงเก็บของ และทำงานต่อไป ดังนี้ หากจำเลยมีเจตนาทุจริต จะลักทรัพย์ดังกล่าว คงไม่แสดงตัวต่อ นายอนุพันธ์ เพื่อให้เป็นพยานหลักฐานในการดำเนินคดีแก่จำเลยได้ เพราะจำเลยกับนายอนุพันธ์ต่างรู้จักกันมาก่อน ทั้งจำเลยซึ่งทำงาน และพักอาศัยอยู่ภายในบริเวณโรงงานที่เกิดเหตุมานาน ย่อมทราบดีว่า บริเวณดังกล่าวมีกล้องวงจรปิดติดตั้งไว้หลายตัว นอกจากนี้ ข้อเท็จจริงยังได้ความจากคำเบิกความของผู้เสียหายว่า เดิมตู้เย็นตามฟ้อง เคยตั้งไว้ที่บริเวณหน้าโรงงาน แต่จำเลย ขอนำตู้เย็นดังกล่าว ไปตั้งไว้ที่บริเวณห้องพักของจำเลย โดยจำเลยแจ้งว่า จะได้ใช้ได้สะดวก และภายหลังลาออกจากงานแล้ว จำเลย เคยโทรศัพท์ไปแจ้งผู้เสียหายว่า จะขอ ขนของใช้ส่วนตัวของจำเลยกลับบ้านที่เกิดเหตุ แต่ไม่ได้บอกว่าจะขนทรัพย์สินอะไรบ้าง ตามพฤติการดังกล่าวจึงเชื่อว่าการที่จำเลย เอาถังใส่น้ำสแตนเลสและตู้เย็นของผู้เสียหายไป เป็นการกระทำด้วยวิสาสะเพราะจำเลยเข้าใจโดยสุจริตว่า มีสิทธิ์ที่จะเอาทรัพย์ดังกล่าวไปได้ นอกจากที่กล่าวแล้ว ข้อเท็จจริงยังได้ความ จากคำเบิกความของ ร้อยตำรวจเอก พรบัญชา พนักงานสอบสวน พยานอีกปากหนึ่งของโจทก์ว่า สาเหตุที่ผู้เสียหายร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีแก่จำเลยเนื่องจากโกรธที่จำเลยเอาสุนัข ตามฟ้องไป กรณีจึงยังมีข้อสงสัยว่า เหตุที่ผู้เสียหายไม่ได้ติดใจ เรื่องที่จำเลย เอาถังใส่น้ำสแตนเลสกับตู้เย็นตามฟ้องไป ตั้งแต่แรก อาจเป็นเพราะผู้เสียหายตั้งใจจะยกทรัพย์ดังกล่าวให้แก่จำเลย และแสดงพฤติกรรม ให้จำเลยเข้าใจว่า ผู้เสียหาย ยกถังใส่น้ำสแตนเลสและตู้เย็นให้แก่จำเลย ดังที่จำเลยนำสืบต่อสู้ก็เป็นได้ พยานหลักฐานโจทก์จึง ไม่เพียงพอให้รับฟังได้ โดยปราศจากข้อสงสัยว่าจำเลย เอาถังใส่น้ำสแตนเลสและตู้เย็นของผู้เสียหายไป โดยมีเจตนาทุจริต จำเลยจึงไม่มีความผิดฐานลักทรัพย์ ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 7 วินิจฉัยว่าจำเลย ไม่ได้กระทำความผิด ข้อหาดังกล่าว และพิพากษายกฟ้องมานั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาของโจทก์ฟังไม่ขึ้น การที่ศาลอุทธรณ์ภาค 7 มิได้มีคำวินิจฉัยในเรื่องคำขอให้คืน หรือใช้ราคาทรัพย์ของกลางนั้นเห็นว่า ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 47 บัญญัติว่า คำพิพากษาคดีส่วนแพ่ง ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย อันว่าด้วยความรับผิดของบุคคลในทางแพ่ง โดยไม่ต้องคำนึงถึงว่าจำเลย ต้องคำพิพากษาว่าได้กระทำผิดหรือไม่ คดีนี้ แม้ศาลอุทธรณ์ภาค 7 พิพากษายกฟ้อง คดีส่วนอาญาว่าจำเลย ไม่ได้กระทำความผิดฐานลักทรัพย์ เนื่องจากเหตุขาดเจตนาทุจริต แต่ศาลอุทธรณ์ภาค 7 ต้องวินิจฉัย คดีส่วนแพ่งตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย ดังกล่าวข้างต้นต่อไป การที่ศาลอุทธรณ์ภาค 7 ไม่ได้มีคำวินิจฉัย ในเรื่อง คำขอให้คืน หรือใช้ราคาทรัพย์ของโจทก์ เป็นการไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 186 อนุ 9 ประกอบมาตรา 215 อย่างไรก็ตาม เมื่อมีข้อเท็จจริงปรากฏอยู่แล้วในสำนวนและเพียงพอที่ศาลฎีกาจะวินิจฉัย คดีได้เอง จึงไม่จำต้องย้อนสำนวนไปให้ศาลอุทธรณ์ภาค 7 พิจารณาและพิพากษาใหม่ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 208 อนุ 2 ประกอบมาตรา 225 โดยศาลฎีกาเห็นว่า พยานหลักฐานที่จำเลยนำสืบ ยังรับฟังไม่ได้ว่า ผู้เสียหาย ยกถังใส่น้ำสแตนเลสและตู้เย็น ให้แก่จำเลยแล้วดังนั้น เมื่อจำเลยนำสืบรับว่า จำเลยเอาถังใส่น้ำสแตนเลสและตู้เย็นตามฟ้องของผู้เสียหายไป และผู้เสียหายเบิกความยืนยันว่า ไม่ได้ยกทรัพย์ดังกล่าวให้แก่จำเลย จำเลย จึงไม่มีสิทธิตามกฎหมายที่จะเอาทรัพย์ของผู้เสียหายไป และมีหน้าที่ต้องคืนหรือใช้ราคาทรัพย์ดังกล่าว แก่ผู้เสียหาย พิพากษาแก้เป็นว่า ให้จำเลยคืน ถังใส่น้ำสแตนเลสและตู้เย็นที่ยังไม่ได้คืน หากคืนไม่ได้ ให้ใช้ราคาทรัพย์เป็นเงิน 33,000 บาทแก่ผู้เสียหาย นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ภาค 7 กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 47 คำพิพากษาคดีส่วนแพ่ง ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย อันว่าด้วยความรับผิดของบุคคลในทางแพ่งโดย ไม่ต้องคำนึงถึงว่าจำเลย ต้องคำพิพากษาว่า ได้กระทำความผิดหรือไม่ มาตรา 47 วรรค 2 ราคาทรัพย์สิน ที่สั่งให้จำเลยใช้แก่ผู้เสียหาย ให้ศาลกำหนด ตามราคาอันแท้จริง ส่วนจำนวนเงินค่าสินไหมทดแทนอย่างอื่นที่ผู้เสียหาย จะได้รับนั้น ให้ศาลกำหนดให้ ตามความเสียหาย แต่ต้องไม่เกินคำขอ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตรา 186 คำพิพากษาหรือคำสั่งต้องมีข้อความต้องมีข้อสำคัญเหล่านี้เป็นอย่างน้อย อนุ 9 คำวินิจฉัยของศาลในเรื่องของกลาง หรือในเรื่องฟ้องทางแพ่ง ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตรา 208 ในการพิจารณา คดีอุทธรณ์ตามหมวดนี้ อนุ 1 ถ้าศาลอุทธรณ์เห็นว่า ควรสืบพยานเพิ่มเติม ให้มีอำนาจเรียกพยานมาสืบเอง หรือสั่งศาลชั้นต้นสืบให้ เมื่อศาลชั้นต้นสืบพยานแล้วให้ส่งสำนวนมายังศาลอุทธรณ์เพื่อวินิจฉัยต่อไป มาตรา 208 อนุ 2 ถ้าศาลอุทธรณ์เห็นเป็นการจำเป็นเนื่องจากศาลชั้นต้น มิได้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกระบวนพิจารณา ก็ให้พิพากษาสั่งให้ศาลชั้นต้นทำการพิจารณาและพิพากษา หรือสั่งใหม่ ตามรูปคดี ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 215 นอกจากที่บัญญัติมาแล้วให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่ง ศาลชั้นต้น มาบังคับใน ชั้นศาลอุทธรณ์ด้วยโดยอนุโลม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 225 ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่งชั้นอุทธรณ์มาบังคับในชั้นฎีกาโดยอนุโลม เว้นแต่ห้ามมิให้ทำความเห็นแย้ง